ฟาร์มกวางสวนป่าหนองเขื่อนชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สมาชิกคะ วันนี้จะให้ รายละเอียดความรู้ เกี่ยวกับ คอกโรงเรือนแปลงหญ้าพืชอาหาร นะคะ ในส่วนตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเลี้ยงสัตว์ในสุขอนามัย หลังจากที่ทีมงานได้วางแผนเรื่อง Body Score แล้วเนี่ย เราจะต้องวางแผนเกี่ยวกับ คอกโรงเรือนที่เราจะต้องใส่รางหญ้า รางอาหารข้น หญ้าหมัก หญ้าบดช็อปนะคะ ให้เหมาะสม มีจำนวนมากพอ นะคะ เพื่อให้เขาได้กิน ทั้งตัวที่เป็นจ่าฝูง จะหวงถิ่นหวงบริเวณเนี่ย เขาแบ่งแยกกันกิน ในแต่ละที่ ในแต่ละฝั่ง คอกโรงเรือนของฟาร์มกวางสวนป่าหนองเขื่อนเนี่ย เราจะแบ่งโซนนิ่งในคอกเดียวกันนะคะ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตร มีหลังคาบังแดดบังฝน นะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่ง นะคะ สมาชิกที่เห็นเนี่ย ในคอกเดียวกันแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ แล้วจะมีคอกเล็กในคอกใหญ่ นี่นะคะ อันนี้คือข้อดีคือ ตัว จ่าฝูง ช่วงติดสัตว์ผสมพันธุ์เขาแก่ แม้ว่าจะเป็นคอกตัดเขาเนี่ย ก็จะมีความเครียดก้าวร้าว การลดความสูญเสียก็คือต้องแบ่ง หลังคา บังแดดบังฝนรางหญ้ารางน้ำออกเป็นสองส่วน คอกเล็กในคอกใหญ่เราจะแยกอนุบาล ตัวที่อ่อนแอนะคะ ต้นไม้ ลด ปัญหาเรื่องความเครียด กิ่งไม้ตัดแต่งในโครงการเอาใส่เข้ามาค่ะ เขาจะแทะเล็มเขาจะงัดผัดเขา ระบายความเครียด ป้องกันในการทำร้ายกัน แล้วก็เป็นอาหารเสริมเติมให้เขาแทะเล็มกินใบไม้หมดเลย ที่เหลือเนี่ย อากาศชื้นช่วงนี้หน้าฝนฝนตก เราก็เอาเศษที่เหลือเนี่ย คอยมา เผา เป็นการจุดไฟ ไล่เห็บหมัดปรสิตช่วงหลังเลิกงานนะคะ ก่อนมืด เป็นการ ใช้วิถีธรรมชาติ ดูแลในเรื่องของ ปรสิตเหลือบลิ้นไลยุง ภายนอก นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกเอาไปปรับปรุงใช้ ในคอกโรงเรือนของสมาชิกนะคะ เราจะนำเสนอสาระดีๆความรู้ใหม่ ได้ทราบในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ